มันห่วงใจ
ว่างว่ะ
เออมันชื่อเสียงเรามันห่วงใจ
แหม
ของมันเอาไปอีกยืมลุงยืมไปเดียวลูก
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปขึ้น
เอาเยอะไหม
เอาเอาไปทางเป็นพิธีก็ได้ สวัสดีครับพ่อพี่น้องทุกคนนี่อยู่กับผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายง่ายกินง่ายพี่น้องวันนี้ไปหาปลาไหลเอ้ยตกน้องสาไปขึ้นเร็วด่วน ไปหาปลาไหลพี่น้องนะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังตามเจ้าถิ่นไปค่ะ ผู้นำทาง
โอ้บึงงามวะ ดอกบัวเหี่ยวตายไปแล้ว
อันนี้มันเป็นบึงโค้งลงนะคะ
มันยัง
จักบึงหยัง
ยอดเรือ
อยู่เรือค่ะ
เรือน้อยลอยวน
บ้านคอยเอิญเฮียเลย
เหี่ยว
เฮียค่ะเฮียไม่ใช่เรือ
มาถึงกรุงทนก็ตายหน่อย
เอามาอีกฝากหนึ่งของบึงค่ะ
แล้ว
บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องต้นทูบหลายหลาย ถึงจุดหมายปลายทางแล้วแทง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  เออคือไปหุ่น
อาเกี่ยวอะไร
หอดบ่เนาะมื้อนี้ อันนี้รถไหลลงคอยแล้วนะคะ
เออพยายามกันแดกครับ ไว้ไว้
ของเขาพี่น้อง อันนี้น้องสา
พี่น้องครับตอนนี้เฮาได้มาฮอดที่หม่องหาแล้วต่อไปนี้เฮาจะไปหาเหยื่อเพื่อไปใส่เบ็ดปลาไหล เพราะนั้นตัวผมไม่มีความสามารถหาได้ก็เลยต้องเอาผู้มาหา ไปไปไป
จะได้กินบ่เนาะพี่น้องมื้อแลงมาถามมาเบิ่งกัน ล่าเริงค่ะตอนนี้มันบ่ทันได้เฮ็ดหยังมันล่าเริง เล็กน้อยลิ้นมันสิออกคาศอก
ขากับยางมันบ่ ยังเกี่ยวกันปะ เป็นปะ
เป็นยัง
ยางยากดิ
คือว่าบอกเอาเกือบบูดมา
กูไปถาม มาเกียร์แล้วมาเกียร์ เอาไปดอกมา
จะพาเอาไป
เอาไหม
คือค่าส่งเนี่ย
โอ้ยางมาเลย
มันเงาไหมมันเหยียบ
มือกระจมมือเก่าหมดเลย
ถอดเกือบได้ปะ
ว่าได้เบิดเลย
เรียบร้อย เกือบติดขี้ตม ว่าเดี๋ยวกดนั่นดิ
มึงครับมึงครับ ไอหมูเกือบจม
ยอกเอ้
นักหลาย
ยนะ หาเกือบก้อนบัดนี้ก็ได้หาเราเอียนหาเกือบนะบัดนี้
โอ้ กาดซ้ำ <laughs> ถือเอาเลยบักใส่เอาใส่กูเหนียว
ไม่ได้โค้งมาทางนี้บ่
โค้งโค้งเอาติ่มไปทางกันได้เออ เอา
ไปเถิดทั้งคู่
มีหอยระวัง
เออ เหยียบแล้วบอกซาไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย พอแล้วยางแดงเด้ไม่ใช่เกือบติดห้องยางบ่ได้
น้หนาเดี๋ยว
ไปเอา ลุงนนท์ครับ หายังหาเขียดบ่ เอาถือถือ มันครับบรรยากาศทุ่งนา มองเสียหากิน
เอ๊ะ
ไม่ยัง อู้ย ยังไปซักเอา
มีปีกกันบ่
หมูมี มีเขามาสิมา มาหาหอยเชอรี่ไปกินปะ เนี่ยปลาไหลบ่ เปลี่ยน
กินเรื่องอย่างอย่าง
ยังอีก สา
นี่นี่
มันก็ไปได้
เออมีไปได้
ไปบ่ได้บอกมันยังกลับ
โอ้ ยังรักขาที่ทำ
เออ
มันถือว่า
ความบูมันความบูไปนี่
เฮ้ยหมูทำไง
ความบูวะ
บ่
บ่ยังกลับเลย
บ่เอาเกือบบูดมาให้เนาะ
บ่มีเกือบบูดนี่ ใช่สิมีอยู่เฮียนบ่มีดิ
ที่ห้องอ่ะดิ
นี่หมดบ่นั่นอยู่อยู่อันนั้น อยู่สลิง
โอ้ เล่นกันนะ
อืม
นั่งไม่ออกไป
โอ้ย
เขาเล่นกันนะ
อันนี้คือ
อืม
ผู้เย็นค่ะใช้บุ
มันรับพงกันอันนี้
นี่คือการแหย่เอียนนะคะ
เกือบบูดเฉลงไม่ยืนบ่
อืม
เออเขายังแบบไหนเกือบตีไงบ่วะ
บ่สิ
หมูมันเลิก
เฮ้ยลุกดิ
บอกทราบไปนะ
มึงเห็นเป็นสามันสาได้นั่น
เฮ้ยเอ็งบ่ถาม
เอาบ่ เกือบเป็นไทยนะเกือบมาเดี๋ยวไปเอาข้าวเดี๋ยว
<laughs> พี่ดอกเอ้ยมันที่ย่างขามสา
โอ้ย ขาดติดเนาะวินวิ่งต่อเขาอยู่ไป
โอ้หยาค่าพี่น้องเลย
ไปฟ้าไปได้สาข้าวนึงไปเกือบบูดมันก็
ไปแล้ว เราเกือบ ตกน้ำแล้วครับ
เป็นจัง
<laughs> ประคอบอน
มันต้องไปใช้รถทางหเนาะมันจังย่างง่าย ให้มันย่างง่าย นี่แบบบ่ถูก ทางมันเป็นเปลี่ยนดีกว่า
พอใส่ไว้จักลังเลย
ก็ใช้เวลาหนึ่ง ไป แล้วยางมันไม่ถูกยางอ่ะ
เออ
ห้องน้ำว่าใส่นะ
ขาดแล้วพุ่นนู้ทิ้งพุ่น
ว้าย
ไอ้พอน้ำหนา
อืม โว้ย
เอามาโลดตีนเขาหน่อย พี่น้องพวกบุ้งหน้า งามงาม
ก็ตัวอย่างนั้นเลย มันต้องกินข้าว มันต้องรับ อืม
โอ้ยเมื่อย
ซ้ำเนี่ยเมื่อยแล้ว
โอ้มาใกล้ๆนี่เดี๋ยวหู ลูกมั่วมาได้อยากงู ว่านี่มันหูดินี่ นี่ดิ
หูอยู่จะหูหยัง
บ่ มา ไปไปบ่ใส่ได้บ่เกือบบุด
ได้
ครับอิงติ้ง
บ้า
รวมบ่ โอ้แต่ว่าตีนหน่อยสันใครอยู่
โอ้ บ่สิพุ่นเนาะ
บ่ อันนี้ลังที่สอง แป๊บเดียวสองลังเถอะ เมื่อย
เต่าแล้วค่ะ
อู้ยบักไก่มึงเด้พูดดิ มันใกล้ๆ
นี่ก็ตะบง
เออ เอาเทมมือได้สุยาง
เอากระสอบมาใส่เลยดิ
เนี่ยว้ายมันสิเห็นบ่ปลาไหลน้อยปานใด โอ้ยไม่เห็นดอก
โดดเอา
โอ้ย
มันบ่เห็นนี่ไปใส่เมียใส่ในหูครับ
โอ้ตัวน้อยพูด
บ่กิน
มองไปตาเปล่าพี่น้องแม่ขยายไม่ช่องอ่ะ
อืม ว่าหัวกินอยู่เด้นี่บ่ว่า เออ
สามหลังผ่านไป เอามันวันนี้ก็ใส่หลายแต่แต่เก่าเจ้ามาใส่ใส่เทียสามทีหลังหนึ่ง ซุ่มนี้มาหาไว้บ่
ก็เป็นส่วน หนึ่งอยู่ ถ้าใส่หมดนี่ บ่ค่อยพลาดดิ คันว่ามือนี่เลย
ส่วนมากใส่บ่ค่อยผาดแต่ใส่มือนี้ผาด
มันก็บ่แน่คือกันแต่ว่า มันเป็นตะกินเด้ล่ะอือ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  เพราะน้ำมันขึ้นมาสูงเลย
แต่แต่ว่าน้ำหลายเนาะ
อืม
แต่กี้น้ำแต่กี้น้ำน้ำบ่ฮอดหูเนาะ มีจักหลังนี่
เม็ดหมก
อืม
สิบหลังดู
สิบหลัง
อืม
ได้พอสองตัวบ่นี่
แต่เขาก็ได้ มื้อนั้นก็ใส่เจ็ดหลัง ก็ได้ห้าตัวหกตัว
พลาดสองหลัง
เมื่อวานนี่ไปใส่ว่านหกหลัง กินมาทุกหลังแต่ว่าบ่ได้จักตัว
โอ้
มันเข่งอยู่
มันก็ปูกินบ่
ว้ายปูจังได๋เอียดนี่ก็ครับมันอยู่หูเนาะสิ่งจริงเนาะ
เฮ้ย <coughs> เนี่ยปูแย่งของหูเลยเนาะ
ว้าย
<laughs>
ดึกคือ นี่เขาไปได้ลึกปานนั้น กันปูนสิดูมาทางนอกเด้ มันกอหญ้าสิอยู่สิเด้ เอียนอยู่มันมันมันจะอยู่ทางใน
มา
ต้องเขียด
โอ้
ยังฟังอยู่ ที่ที่เขาเขียนมาอยู่ไหน
จักแล้ว มองไหนมันเต้นลงเงินเดี๋ยวสวดรวด
เอาไปหาเลย ที่ที่หาเขียดนี่
เด้นี่ป้าหญ้านี่สวดรถนี่ข่อยว่านี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฟังขวามือนี่
ยังไงมามามา
เป็นระเบิดข่อย อย่างไรเขียมโดดเห็นบ่ แล้วฟังผิดแต่มีหมากกว่าเด้ ทางขวามือเจ้าไป มีอีกตัว <laughs>
เขาหูเก่าหูเก่าจะอยู่นี่
เครียดบ่
บ่แล้วเอียนนี่หูเก่าจะอยู่ตรงนี้
โอ้คน
ยัง
นกปากห่าง
นก ไม่เห็น กล้องบดี
เดินอยู่
โอ้จับต้นไม้เต็มเลยปะ โอ้น้ำเห็นหน้าไหมมึงได้คนนะ
ต้นไม้
เออ บ่บินมันก็บ่บินบ่ นกก็บ่บิน นั่นไหม เต็มให้หน้าอยู่ เขายังปากห้างบ่
ย่าง ย่างไปไกลที่ล่ะ
มันอย่างนี้นก
บ่ ปากสุนินกินป่ากินหอยเนาะ มีอีกดีหนึ่งมีอีกดีหนึ่ง มีก็คือหอยกับ
เฮ้ย
นี่
ยังไง
หาอย่างหาหู
หาหูความ
ลืมแล้ว
ไม่เก็บพอ มันเดียวเขาเจ้าอันนั้นเนี่ยห่วงที่เขาเจ้าผมก็มีเนาะ
เออ
มาเขาจะอยู่ที่
เอาเสียงเสียงพี่ดนตรีนั่นสิไม่ได้เปิดยัง
เขาไม่ได้เต้นเสียงเพลงนี่ล่ะ
เต้นยัง
เสียงเพลงตัดหญ้า
โอ้ เป็นยัง ต้นยังต้นมะขามมันนี่พอนกมันก่ออยู่ไหม
แม่น
โอ้ยมืดว่ะ รู้กันไหม มันหอยตายไหมปะ
ที่ใส่อยู่นี่
เปลี่ยนให้เปลี่ยนเลยไหม
ใส่
ไปรู้ว่าไว้คือ
ใส่ ใส่
รู้เรื่องกันดอก <laughs> จกไปกับจกซื้อ
มันคือที่ จะหูอยู่ตัว นี่หกของอยู่นั่นน่ะ
นี่ปลาบอล ปลาบอล เขาบอกน้องเขามีป่าอยู่ที่ป่าบอลยิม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 อยู่ น้องเขาไหม
นี่เขาลูกออกมูลอยู่นี่
เมื่อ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 นั้นไปเห็นบอลยิมยิมแต่มือมือว่านไปล่าสุดมันก็บ่บอลนะ
<laughs> แม่นหยัง
ดูนะโอ้
บ่มีเอียดนี่
โน่เด็ ไว้ใส่หูเตึงจุกหูเตะทำ บ่มีปัญญาใส่แต่มีปัญญาหาผู้ใส่ได้
มื้อแรกจะได้กินข้าวกับหยัง
บักหอยเชอรี่เด้ก้อย
พัดปลาไหลใส่อยู่นี่ติ
นั่น <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้มาเฮ็ดหยังสัก เดี๋ยวหาเขียดเขียดกันล่ะ
เอาเฮ็ดตัวยังหาเขียด
หาไงเอาหาเขียด บ่สิหา
เด้เด้บ่มีบ่เงิน แม่น
มันบอก
แม่นนู่นนี่มัน
เขียดบ่
อืม โอ้มันสิได้ แม่นบ่ โอ้ยตรงแม่นหรอกเพราะว่าเขาตายเฮ็ดเขียดปั๊บตัวนึงนี่แหละ
มันมีแล้วเอาแต่ว่าเขา
อันนี้ก็เรียกว่าสอนถอยหลังนะคะ
ได้เนาะเห็นเป็นไหมแบบพวกนี้ไหม
ใส่แล้วแนวใด
โอ้ยเอาพอแล้วแล้ว
มาเบิ่งแหน่
นี่นี่
นี่บ่
ตัวนึงตัวนึง เฮ้ยเสียสับ
นี่งวดนำ
นี่เด้ <laughs> เขียด
นี่คือเขียดจรนานะคะ
ก็ต้องยิงดิ
ได้บ่
ตัวน้อยนึง
น้อยน้อยน้อยเอา
นะ
เฮ้ย เจ้าบ่พอดี นี่ดิ
โมนี่ โอ้ตายแล้ว
ไปที่เดือดเหรอโยไปที่เดือด
โอ้ที่อยู่
มา เสียงบอก โอ้ตา
อีกแนวได้ พี่น้องที่กี่เงี้ยที่ตาของก็เป็น
วัดไอ้กระปูแท่นวะ ฝากไว้ของเกียวนะ ซื้อของเกียวด้วย เลิกบ่นี่ มองคามนี่
มันมีใหม่
เฮ้ยฝาบอลอย่างทั่ว
แล้วมันยัง
มาสิสับมุมมัน
ฮะ เป็นพูด อะไรวะ มันจะเป็นสิ่งเหรอ
ได้ไหม
อู้ยสนลงไป
นี่ต้นนาให้เนาะ
จะไงเนาะ
เนี่ย ไม่หน่อยแท้
ว่ามันสนลงไป
โอ้
จะไงอยู่
สิบก็ตัว แต่ตัวใหญ่ตัวงามเลย ปล่อยที่หนึ่งครับที่ตัว
โอ้ย
ใจ นางตัวเนาะ คุณ คุณทั้งงานที่อยู่นี่เนี่ย ปลาดุกคอกเต็มอยู่ พี่น้องครับตอนนี้ห้องก็ใส่ในประมาณ สิบหลังนี่แหละ เมื่อรวมประมาณสิบหลัง ใช้เวลาไปอยู่ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง เฉพาะการหา <laughs> โจลูกป้า ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนสักพักพี่น้องพักเดี๋ยวทายไหมในขั้นตอนในการยามว่ามันจะได้ปะ กับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่บ่ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ว่าสั่น
ถ้าเกิดบ่ได้นะเดี๋ยวผมซื้อปลาไหลมันย้อนใส่หูใส่ออกมาเลย บ่ได้มันหูไป
บ่ได้เลยซื้อปลาไหลมาผัดเลยค่ะบ่แรง
นั่งจิ๊บจิ๊บ
ตามไปตามไป
ตอนนี้ก็เป็น ต้องวัดตอนนี้เป็นการย่างย้อนกลับจากห้องใส่สุดไปแล้ว ย่างกลับมาเมืองซุ่มหูเก่าๆที่ใส่ไว้แล้วก็สิไปยามซุ่มนู้นที่ใส่ไว้อยู่ไก่เติบ คือเขาใส่ไว้หลายหม่องเนาะไป ไปกัน
ย่างวางหากิโลนะพี่น้อง
กดปิดแล้วก็ไปถ่ายไป
น้องบัวพี่น้อง ป่าบ่อน
หาหา
ก็จะบีเจอดิปื้อ
โอ้ย
นี่มันเองวะต้น
อยากได้ดอกนั่น
ทีบลงนี่แล้ว
<laughs> อยากได้อยากได้อยากได้ อะไรล่ะ เอาถุง เอาเลยพ่อต้มเด้อมันนี่ ต้มหมกหอยตำหมกหุ่ง ไหนเบิ้ง โอ้ยหน่อยก็หอยเขาอีก
เออ ว่องว่อง ต่อไปนี้เขาสิไป ยามเบ็ดหาหอยดึงนายบัว ไป
ตายตายตาย
ระวังมือเด้อย่างเกามันสั่นเด้ออย่าโดดเด้อ ถ้าอย่างดึงให้บัว
ไงดิ
ไม่ต่อหรอกบังต่อแล้วต่อแล้ว ต่อให้ตัด
อย่าตอปอ
ตะปูวะ
แกยังว่าตอปอ
ตะปู ดึงเลยบ่
ดึง
แล้วตียมๆยัง
เอาโยมไม่ขึ้นแต่ขี้ตมเนาะ
เงาดิ
มึงครับนายบัว
เงาดิ
เงางามเลยเอางามเลยวะ
หาอาหารไปน้ำครับ
ใครกลับมาหากัน
บัว
มามา
เอาแล้วนี่เนาะ
เอามา มึงผมมึงผมรอบนี้ผมเองผมเอง
โลกนายบัวพี่น้อง สิได้ตำหรือบ่ได้ตำ
เอาแล้วเนาะบัว
เอาขาดต้องไปคือขาด
เฮ้ยมันต้องมีทางมันดิ
ทางไหนล่ะบัดเดี๋ยวเขาจะหู้วะ
เอาโยกเบิ่งตัวเนาะ
โอ้ยขาดได้สองเลย
โอ้ยโยกเบิ่งตัว โยกเบิ่งโยกเบิ่ง
บ่ผ่าน
โยกเบิ่งนี่ มันเลิกว่า
เอาลำไหนก็ได้ผม
โอ้ดึงจะโยกวะ
ว่าโยกเบิ่งเท่าไหร่มันดึงง่ายเนาะ
ดึงง่ายสองทางเลย
มันก็ได้ทั้งไหนทั้งแหนง
ยืนยืนเนี่ย
วะ
โอ้ยดึงขึ้นมาเลยดิ
ใส่จะว่ามันยาวว่ะ จะมือของข่อย
ดึงยืนยืนนั่น
จะมือของข่อยมีแค่นี้หนึ่ง
เออสั่นซ้ำนั่นแหละ
จะบอกว่ามันยาวของข่อยมันก็เลยแค่นี้ อันน้อยพ่อม
โอ้ยเอาบักนี่
อ๋อจังเด่นบักใหญ่
น้อยใหญ่มันก็ต้องกัดใหญ่เนาะ
เอ้า มันดูจังโขก บักยาวว่ะฉัน
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง สั่นกอดดอด
โอ้โห นี่เรื่อง หมาพวกห้านี่
เก็บบัวตูมมาให้น้ำเด้อเก้าดอก ยินบ่
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว
เก็บบัวตูมมาให้น้ำเก้าดอก
ฮะ
บัวตูม
นี่นะ
ดอกใหญ่ๆยังสิ
ใส่
นี่ อันนั้นมันเล็กไปมันพับยาก
เข้าดอกว่ะ
เก้าดอก เอาดอกเท่าๆกัน
หาดูสักสักสักมันเป็นที่ตรง ที่ปลายสุดมันไหม ทุกคน เดี๋ยวนี้
อันนี้ ครับพี่น้อง หลังจากที่เข้าไปหา ได้บัวอะไรมา มึงพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาในห้องหมองยามไปแล้ว มามึงมามึง
มันไม่เย็นนี่
ใกล้ๆ นี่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 
มันไม่เย็น
โอ้นี่บ่มีว่ะ
สุดบ่
หืม ตึงก็สิ
ฮะ
ตึงก็สิ
โอ้ยเขาไปสุด
ฮะ
เขาไปสุดหรอ
โอ้ยังเกิดขึ้นพี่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 นี่นี่ห่างกันไหม ไหน
โอ้โหตัวข้างนอก
นี่กระปูไม่กินวะ
โอ้ยว่ามันตายเลย
งู
ว่างูอีหลี
โอ้ยงู
ว้ายงูอีหลีว่ะ นั่นดิ
โอ้ยงูยังไง
อืม อืมงูป่า อันนี้
มามึงมามึงมามึงงูป่า
นั่นดิ
โอ้
วางเอียน
เอาปลาหอยมาเนี่ยเอาหอยมา
เวลา
หมวยกำลังจะกินงู
นั่นนี่ไป ปลาหอยนี่แม่นี่แม่ตัวไหนยุ่งนี่แม่
อยู่ละงูนะ
เออนั่นแหละ
มันก็มีงู
ตายเกเร
อืมตายเลย
นั่งมันตึงซื้อไปไหน
อืม
สรุป
ยืดหรอบ่
หึ
ยืดหรอบ่
ให้ดึงดึงดึงโยกขึ้นไม่ซื้อหน่อยเดียว
เฮ้ย เขาเงี้ยดิ
เอาบ่
เขาสองคนเนาะ
บ่ดึงขึ้นไปยังไม่สวยได้ปล่อยไป
บ่ มีอย่างนี้
มีบ่
ไอ้หมู
มีบ่
ถ้ามันดึงไม่ขึ้นก็มีดิ
เออมีอยู่อ่ะ
ดึงไม่ขึ้น
มันคอยโยก
แม่นตัว
นี่เหรอ ที่มีมี
รุ่นกันครับมีบ่มี เมื่อกี้มันมาดงูรอบนี้สิเป็นหยัง กระปู
กับปูบ่มี
มั่นใจ
ถ้าจุบ่มีสักอย่าง มีข้อที่สอง
น้ำ โอ้มีเป็นตะลุนมีอยู่เด็ ว่าน่ะมีปะดึงมันสิละ
แต่ว่ามีมันรุดมา
บ่มี
บ่มีบ่มีบ่มี
โดนแล้ว
บ่มีบ่มีบ่มี
ปืนถ้าปืนสีบ่มีนอน
แม่น ว่าบ่มี เพราะว่าคันมีคันมันติดมันบ่เป็นที่
มันสิดึงขึ้นแล้วป่านนี้
แม่น
อดครับสองหลังผ่านไปเนาะๆหลังแรกเช็คบ่มีหลังสองเป็นงู
อุ้ย มันมันบ่ติด เห็นบ่ ป๊าด เนี่ยของวงว่ะ สุดยอดเลย ตอนบ่ติด
เรียกบ่
ข้างสองหลัง
ตองหลัง
ไปต่อ
เรียกทองหลังข้างในนู่นบ่
บัวข้างนอก
ข้างนอก
สรุปแล้วนะคะพี่น้อง ย่างประมาณยี่สิบกิโล เบื้องหน้ารถ เบื้องหน้าคือจังดีใจนี่แหละ ว่าจังได้
แก้มือมือหนาได้บ่
<laughs> แก่มือมือหน้ามือแรกมือแรกจะกินยังคะ
ใต้บัวบงให้เมื่อกี้น่ะ
เออ บ่หมานนะคะพี่น้องมือนี้บ่หมาน ไม่หมานเลยวันนี้
การหากินเนาะมันซื้อกิน หากินก็ต้องมีเสี่ยงซื้อกินได้อยู่เด้ ลงทุนต่างกัน ลงทุนความเสี่ยงกับไม่เสี่ยงไง แม่นบ่ล่ะ ฮะ ไอโฟนไอ้นี่หน่อย ให้นายกิน บัว
มักบัว
ม่วนหลาย
แตกแปะ
หลังจาก อืม
แกะสิ่ง
มื้อนี้ก็คือสีประมาณแต่ว่าเดี๋ยวเราไปมึง ฟังที่เราใส่รอบล่าสุด ก่อนว่าสิได้บ่ มึงกันเนาะเรียบร้อย มาได้ ครับผมพี่น้องวันนี้เราก็มาหาสุดฝีมือสุดความสามารถเรา ก็บ่ได้สิบหลัง มื้อนี้ขอตัดจบแบบ เมื่อยๆ บ่ได้หยังเฮ็ดแต่บักหอยกับนายบัว มื้อนี้เอาแค่นี้กับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะเฮ็ด ตำนายบัวกับ บักหอยเชอรี่บ่ กับต้มบักหอยเชอรี่ใส่กัน มันจะเป็นสองพาร์ทนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ขอบอกว่าขอบคุณครับที่รับตามติดชม เมื่อย มื้อนี้ขอว่าขอบคุณครับที่รับตามติดไอ้ยังก็ติดตามผมมาประมาณนี้ เมื่อย มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องบ๊ายบาย เดี๋ยว มื้อหน้าหาทางใหม่ แก้มือหรือมีแก้มือมื้อนี้